สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02-428-5888
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้หญิงจะมาขายของกันอีกแล้วนะคะ ของวันนี้ที่หญิงจะมาขายนะคะ ก็จะเป็นตัว Raptor นั่นเองค่ะ เดี๋ยวแนะนำกันก่อนนะคะ รุ่นนี้เป็น Ford NextGen Ranger นะคะ Raptor นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งตัว Raptor เนี่ยนะคะ บอกอัตราการกินน้ำมันกันก่อนค่ะ อยู่ที่ 5 กิโลลิตรนั่นเองนะคะ ก็คล้ายกับรถสปอร์ตตัวหนึ่งค่ะ แต่ว่าตัว Raptor นี่นะคะ ก็จะเป็นสปอร์ตในทรงของกระบะนั่นเองค่ะ แล้วก็ราคาของ Raptor นะคะอยู่ที่ 1,869,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวยังไงหญิงจะพาชมรอบคันนะคะ ก็คันนี้นะคะก็แต่งพร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะคะ ลงจากรถสไลด์มาค่ะ ก็จะติดฟิล์มนะคะ ติดคิ้วกันสาดแล้วก็ล้างรถขัดเคลือบสีให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวพร้อมส่งมอบกันเลยนะคะ ก็คันนี้ไปส่งไกลด้วยนะคะ ส่งทางโซนภาคใต้นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ชมรีวิวของหญิงแล้วนะคะ หญิงค่ะจะ ไม่ขึ้นไปเหยียบรถของลูกค้าท่านอื่น มากนะคะ เพราะว่า หญิงเกรงใจนะคะสำหรับรถลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ก็ใจเขาใจเราค่ะ เราอยากได้รับรถใหม่ เราไม่อยากจะให้ใครมาแตะเยอะอันนี้หญิงเข้าใจนะคะ แล้วก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากเห็นหญิงรีวิวในหลาย ๆ ด้าน ส่วนใหญ่หญิงจะรีวิวนะคะ เยอะหน่อยก็จะเป็น standard เดิมๆค่ะ เพราะว่ารถยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ว่าสำหรับรถลูกค้าที่แต่งพร้อมส่งมอบเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ หญิงจะไม่ค่อยรีวิวทางด้านภายในเยอะแยะมากมายเอาละค่ะ ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันค่ะว่าจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะคะกับ Raptor แล้วก็หญิงมีอธิบายนะคะ ภายในด้วยนะคะ สักเล็กน้อยยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ซึ่ง Raptor ตัวนี้นะคะก็ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแยะมากมายเพิ่งลงเลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงปุ๊บเราก็แต่งพร้อมส่งมอบเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านรอบคันกันนะคะ มาเริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ซึ่งทางด้านหน้าค่ะ ไฟของ Raptor ก็เป็น Matrix LED เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟ Matrix LED นะคะ เวลาเราเลี้ยวค่ะ แสงไฟนะคะจากทางด้านหน้ารถค่ะ เราก็จะ หักมุมแสงนะคะ ตามพวงมาลัยเลย กระจังหน้านะคะเป็นคาด FORD นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของทาง Raptor เลยค่ะ ส่วนตัว Raptor นะคะ เราก็มีกล้องเป็น 360 องศามาให้แบบนี้เลยค่ะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ จริงๆคือ Raptor นะคะ ก็สวยมาจาก standard เดิมๆอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เราไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ ล้อแม็กนะคะ เป็นของทาง Ford นะคะ ยางนะคะก็เป็นยาง all terrain นั่นเองค่ะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่ 285 70 นะคะ R17 เป็นขอบ 17 นั่นเองค่ะ ก็ตรงฝากระโปรงนะคะ เราก็จะมีที่ระบายความร้อนนะคะ จากทางหน้าห้องเครื่องนะคะ อีก1จุดค่ะ แล้วก็จะมีที่ระบายความร้อนนะคะ ตรงแก้มข้างอีก1จุดด้วย คันนี้นะคะเราก็ติดเพิ่มนะคะ เป็นกันสาดมาให้ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือเรามีกล้อง 360 องศานะคะ ก็จะติดทั้งกระจกทั้งสองข้างเลย ส่วนตัวบันไดนะคะ ก็พิเศษมากๆเลยค่ะ จะไม่เหมือนกับตัวอื่นๆนะคะ จะเป็นของ Raptor โดยเฉพาะเลย ซึ่งจะมีนะคะคำว่า Raptor อยู่ให้แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเราไม่ได้แต่งเป็นสติกเกอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มีสติกเกอร์มาจากโรงงานของ Ford เลยจะเพิ่มเงินนะคะอยู่ที่ 10,000 บาท แต่ว่าคันนี้ที่มาลงนะคะก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ แล้วก็โลโก้ Ford นะคะ ซึ่งโลโก้ Ford ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ ไม่ใช่สีน้ำเงิน เหมือนคันอื่นๆ มีกล้องมาให้นะคะ แล้วก็ ข้างหลังค่ะ เราปั๊ม คำว่า Ranger มาให้นะคะ แล้วก็เป็นท่อคู่แบบนี้เลยค่ะ มีขอลากจูงให้ด้วยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริงค่ะ มีคำว่า Raptor มาให้ ไฟท้ายนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ทางด้านในกันบ้างค่ะ อ้ออีกนิดนึงนะคะ ตรงด้านหลังนะคะ เราก็จะมีจุดนะคะ ที่ไว้ให้ต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ โดยที่ไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ มีมาให้ฝั่งละ3จุดค่ะ และทางด้านกระบะท้ายนะคะ ก็มีฝากระโปรงท้ายค่ะ มีมาให้เช่นกันนะคะ2จุดนะคะ อยู่ทางฝากระโปรงท้ายนั่นเองค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะ กระบะท้ายของเราค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างนะคะ ทางด้านในนะคะ อันนี้ขอเป็นฝั่งคนขับนะคะ ซึ่งฝั่งคนขับนะคะ ตรงนี้จะตกแต่งนะคะ เป็นสีออกสีเทาดำนะคะ ไม่ถึงกับดำสนิท แล้วก็ตัดกับสีดำนะคะ ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ กระจกปรับพับเป็นไฟฟ้ามองเห็นเป็นไฟฟ้าและทั้ง4บานเป็นไฟฟ้าค่ะ อันนี้ก็คือที่เปิดประตูนะคะ นี้ทางด้านห้องโดยสารภายในค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังเรียบร้อย การปรับนะคะก็เป็น10ทิศทางนะคะ เดี๋ยวหญิงจะพามาดูการด้านปรับเบาะนะคะของทาง Raptor กันค่ะ ซึ่งจะมีมากกว่า standard นะคะของตัวรถอื่นๆมาดูกันค่ะ ก็จะมีเป็นเลื่อนหน้านะคะ เลื่อนหลังค่ะ ปรับเบาะนะคะให้ อันนี้ปรับลดตัวเบาะนะคะ ให้เอนลงค่ะ แล้วก็ ปรับให้สูงขึ้นนะคะ จะมีจุดนะคะที่ปรับตรงนี้ตรงขานะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือเรากดขึ้น เห็นไหมคะ ตัวเบาะก็จะยกค่ะ กดลงนะคะ ตัวเบาะก็จะลง แล้วก็จะมีปรับสูงต่ำนะคะ ก็คือดันขึ้นค่ะ ตัวเบาะก็จะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ ปรับลงค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นพนักพิงทางด้านหลังค่ะ ปรับเอนนะคะ แล้วก็จุดนี้นะคะจะเป็นการปรับกระชับนะคะทางด้านหลัง ตรงนี้นะคะ ให้กระชับกับ ด้านหลังของคนขับนั่นเองค่ะ นี่เป็นด้านภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกดสตาร์ทกันดูค่ะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหน้าจอวิทยุนะคะ ก็เป็น ดิจิตอลเช่นกันค่ะ ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อเป็น Sync 4A Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Ford Pass นะคะ ซึ่ง ตัว Ford Pass นะคะ ก็สามารถที่จะล็อกรถระยะไกลได้ สตาร์ทรถระยะไกลค่ะ ก็ปลดล็อกรถระยะไกลได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นส่วนของทางด้านภายในนะคะ จะตกแต่งนะคะ จะเป็นสีส้ม ตัดกับสีดำเงาค่ะ นี่เป็นคาดนะคะ ห้องของ Raptor ส่วนทาง ด้านหน้าจอนะคะ อันนี้เดี๋ยวหญิงจะมาพูด คร่าวๆนะคะ ของทาง หน้าจอของเรานะฟังก์ชันพวงมาลัย ตรงนี้นะคะจะเป็นการล็อกความเร็วนะคะ ก็จะมีการเซตนะคะ อันนี้เป็นระยะห่างจากทางรถคันข้างหน้า แล้วก็อันนี้เป็นการเตือนนะคะในการออกนอกเลนจะช่วยหน่วงนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ เราจะเป็นการปรับโหมด ตรงนี้เป็นการปรับโหมดท่อนะคะเดี๋ยวหญิงลองกดให้ดู ก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าจะปรับโหมดเป็นโหมดไหนนะคะ เลือกได้เลย เป็นโหมดสปอร์ตนะคะ เป็นออฟโรดนะคะ อันนี้ขอโทษค่ะ เป็นการปรับโช้คนะคะ ไม่ได้ปรับ เป็นท่อนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็ปรับได้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ค่ะ จะเป็นโหมดขับขี่นะคะ มีโหมด Comfort Normal นะคะ แล้วก็โหมด Sport นั่นเองค่ะ ก็สามารถที่จะตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะคะ คือถ้าเกิดว่าลูกค้าจะเซตค่านะคะ ก็อยากให้เซตตั้งแต่ก่อนออกรถนะคะ ก็สามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นการปรับโหมดท่อนั่นเองค่ะ ซึ่งการปรับเสียงของโหมดท่อนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เสียงนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นมีทั้งโหมดเงียบนะคะ normal ค่ะ ปกติค่ะ เป็นโหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็บาร์ฮาวนั่นเองค่ะ ซึ่งทางบาร์ฮาวนะคะ ก็ จะไว้สำหรับ เวลาออกทริปนะคะ ลุยเขา จะดังมากๆเลย เดี๋ยวส่วนของทางด้าน ตรงนี้บ้างนะคะ คอนโซลกลาง จะมีแท่นชาร์จ wireless ไร้สายนะคะ แล้วก็จะมีพอร์ต USB นะคะมาให้ ส่วนเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบนี้นะคะ จะมีปุ่มกดนะคะตรงนี้ แต่ว่าคันนี้ก็คือจะส่งมอบแล้วนะคะ หญิงขออนุญาต ไม่เล่นลูกเล่นเยอะนะคะ จะมีโหมดนะคะ ปรับเป็น two high four high four low นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะอีกหนึ่งจุดค่ะ การหมุนตรงนี้นะคะ จะเป็นการปรับ ทางด้านหน้าจอนะคะ เป็นการปรับโหมด จะมี ตรงนี้นะคะ ก็จะตามสภาพอากาศเลยค่ะ ฝนตกนะคะ ลุยเขาค่ะ อันนี้เป็นขับ4นะคะ เวลาลุยหนักๆ ซึ่งมีหลายโหมดมากๆนะคะ ลูกเล่นของทาง Raptor มีเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ต้องลองเล่นกันดู นะคะ ก็จะมีนะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นการจอด ช่วยจอดนะคะ ตรงนี้ก็ลื่นไถล auto start stop ค่ะ แล้วก็ ช่วยลงเขานะคะ อันนี้ทางด้านเก็บของนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จไฟนะคะ เป็น 12 โวลต์มาให้ ตรงนี้จะเป็นถาดวางนะคะ ทางด้านบนแบบนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเก็บของได้เลย เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารทางด้านภายในกันบ้างนะคะ ทางด้านหลังค่ะ เช่นเคยเลยนะคะ เราตกแต่ง เบาะหนังนะคะ ตัดกับสีส้มนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทางด้านตรงกลางนะคะ ก็มีแอร์มาให้ มีจุดนะคะที่ให้ชาร์จไฟนะคะ เป็นพอร์ต USB นะคะ แล้วก็ชาร์จไฟขนาด 230 โวลต์ค่ะ 400 วัตต์นะคะ จะเป็นเหมือนปลั๊กสามตาแบบนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พามาชมแล้วนะคะกับ Raptor คันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อหญิงมาได้เลย หญิงทิ้งเบอร์นะคะ แล้วก็ลิงก์ไลน์ไว้ทางด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ โทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะต้องบอกว่ารอรถกันหน่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อได้รถแล้วค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเอาละค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วย เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยเดี๋ยวยังไงวันนี้หญิงจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่รีวิวหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ